ครับ
0
เป็นคู่สุดท้ายในรอบ8เริ่มเกมแล้วนะครับในคู่ที่3ดูดิฮะโอ้โหเปิดชงนิ่มๆแบบนี้
บล็อกเสียกาแฟเทคนิคได้แต้ม
เตะล็อกแต้มแบบสบายๆเลยครับเจ้าออฟลพบุรี แต่ว่าตอนนี้ ไป ยืนในตำแหน่งหน้าซ้ายทำนะครับ
0-1
แต้มอยู่ที่0-1ครับ ลูกนี้สุสานในฝันเจ้าสมพร
กาแฟเทคนิคได้แต้ม
เสิร์ฟไม่ข้ามฮะเป็นแต้มให้ทีมกาแฟเทคนิค
0-2
ข้ามไปครับดูสักสายเปิด จัดเปียกชงดูดิครับโอ้โหจะคัดสิกกันไปถึงไหนแต่เบาๆเป็นแต้มครับ
กาแฟเทคนิคได้แต้ม 3-0
3-0มาดูลีลาการเสิร์ฟของศักดิ์สายครับตัดหยอดลูกนี้เรียบร้อยฮะนี่แหละครับผมบอกว่า
กาแฟเทคนิคได้แต้ม
ในวัย50อัพนี่ เป็นแบ็คที่ฝีไม้ลายมืออันตรายน่ากลัวครับ
4-0
โอ้โหมีทั้ง เสิร์ฟสั้นเสิร์ฟยาวซ้ายขวาแล้วก็มีตัดหยอดนะครับ
สุสานในฝันได้แต้ม4-1
แต้มอยู่ที่4-1มาช่องซ้ายยังเปิดได้อยู่ครับเจ้าสมพรเจ้านนท์ชงไปให้เจ้าแนท แตะหยอดเอานะครับ
บล็อกเสีย
เป็นแต้มเหมือนกันฮะ
สุสานในฝันได้แต้ม
ยังล็อกแต้มได้อยู่ครับ
2-4
แต้มตามอยู่2-4ครับสุสานในฝันไปหน้าซ้ายเจ้าออฟเปิด จันเปียกชง โอ้โหดูเจ้าออฟเตะแต่ละครั้ง
กาแฟเทคนิคได้แต้ม
สูงยาวเข่าดีดูเหมือนจะ ทำท่าเก๊ๆกังๆแต่จริงเจ้าออฟเป็นอะไรที่คล่องมากนะครับ คล่องมากๆฮะ
2-5กาแฟเทคนิคได้แต้ม2-6
แต้มตอนนี้ตามอยู่2-6ครับสุสานในฝันจตุพรเสิร์ฟไปสักซ้ายเปิดจัดเปียกชงดูดิครับโอ้โหเล่นกันแบบ
เสียกาแฟเทคนิคได้แต้ม
ตามสเต็ปเป๊ะเลยฮะ ไม่มีผิดเพี้ยน
7-2
ตัดหยอดลูกนี้งัดขึ้นมาครับเจ้านนท์ปาดจังหวะ2ลูกนี้ไม่ข้าม
กาแฟเทคนิคได้แต้ม 8-2
แต้มหนีห่างไปแล้วครับ ช่องซ้ายลูกนี้เจ้านนท์ยังเปิดชงได้เจ้าแนท เตะทัดบล็อก
บล็อกเสีย โดนแขน
อ๋อกรรมการบอกบล็อกโดนแขนเป็นแต้มให้สุสานในฝันนะครับ
สุสานในฝันได้แต้ม 8-3
มาที่ช่องขวาเจ้าแนทเปิดเจ้านนท์ชงลึกไปนิดนึงตีหัวเบาๆดูนะครับงัดขึ้นมาโอ้แต่ว่าลูกมัน
สุสานในฝันได้แต้ม
ปิ้นออกด้านข้างนะฮะ ยังล็อกแต้มได้อยู่ครับ สุสานในฝัน
4-8
แต้มตามอยู่4-8ครับ โอ้พี่เปียกพักออกแล้วชงให้เจ้าออฟลพบุรีเนี่ยแหละครับแต่หยอดเบาๆ
กาแฟเทคนิคได้แต้ม
โอ้โหเริ่มออกลีลาคลาสสิกแล้วครับ ดูท่าทางเหมือนจะคุมเกมได้แล้วฮะ
4-9กาแฟเทคนิคได้แต้ม
ลูกนี้เสิร์ฟออกหลังครับเป็นแต้มกาแฟเทคนิค
เซตตะกร้อสำรอง10
แต้มตามอยู่4-10ครับ ไปช่องขวาพี่เปียกจับไม่ดีนะฮะชงย้อนกลับมาลึกเอาแล้วครับเจ้าแนทเปิดให้เจ้านนท์ เตะลูกนี้ยังเกี่ยวอยู่ครับดูดิครับเจ้าออฟแก้ไขเรียบร้อยฮะ
กาแฟเทคนิคได้แต้ม
โอ้ไวจริงๆครับ ครับ เมื่อกี้นี้มันขึ้นสัญญาณไม่เสถียรปุ๊บหายไปเลย ไม่รู้อ่ะซิมของ AIS จาก40กว่าแวบแวบแวบเหมือนก็ หายไปเลยเหลือ20กว่าสวัสดีครับน้องเจ๊กสวัสดีครับฝากกดแชร์ด้วยน้องเจ๊ก
หมดเวลาครับ นักกีฬาทั้งสองทีมประจำที่ ทีมนคราชขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องแจ็คครับ
สุสานในฝันนะครับ
ขอบคุณที่กดแชร์ให้นะครับ เอาละฮะ
ในเซตที่2นะครับ ทีมกาแฟเทคนิคเป็นฝ่ายส่งลูกก่อนนักกีฬาประจำที่
เอาละฮะตอนนี้ในเซตที่2ครับ
สองทีมพร้อม 0-0
กาแฟเทคนิคในชุดสีชมพูครับอยู่ในฝั่งภูมิยายฮะจะเสิร์ฟโดยสักซ้ายก่อน ไปช่องซ้ายลูกนี้โอ้โหไม่ได้เปิดแล้วครับ
กาแฟเทคนิคได้แต้ม
เจ้านนท์นะ คู่ที่4เราดูพี่อ้น ตัวเสิร์ฟครับ
1-0
เดี๋ยวเราได้ชมแน่นอนฮะฝีไม้ลายมือของอดีตทีมชาติไทยในวัย51ปีครับสำหรับพี่อ้นซามูไร ตะกร้อภูธรครับ ตะกร้อภูธรแล้วมันจะมีขึ้นคำว่าเข้สองแควฮะ
บล็อกเสียกาแฟเทคนิคได้แต้ม
ฝากกดแชร์ให้ด้วยครับตะกร้อภูธร ขึ้นมาแล้วครับนะแล้วก็ครับกดติดตามไว้ครับ แล้วก็
2-0
ฝากกดแชร์ไปเลยฮะรัวๆครับผมครับ โอ้โหลูกนี้เจ้าแนท
กาแฟเทคนิคได้แต้ม
เตะเบิร์ดออกหลังเลยฮะเป็นแต้มของกาแฟเทคนิคครับ ความหวัง เริ่มสว่างไสวแล้วครับกาแฟเทคนิค ที่จะได้เข้ารอบ4ทีมเป็นทีมที่3ฮะคู่นี้เป็นคู่ที่3นะครับเหลืออีกคู่เดียวในรอบ8ทีมฮะ เราก็จะรู้กันว่าที่เข้าไป4ทีมทั้งหมดมีทีมอะไรบ้างนะครับ
0-3
ที่เข้าไปยืนรออยู่แล้ว2ทีมก็เป็นทีมนักราชนะครับกับทีมตำรวจเชียงรายฮะ
กาแฟเทคนิคได้แต้ม เป็นตะกร้อสำรอง0-4
แต้มตามอยู่0-4ครับสุสานคนเป็นโอ้โหดูดิครับเสิร์ฟลูกนี้
กาแฟเทคนิคได้แต้ม
เหมือนจะหมดแรงแต่ว่าลูกพลิกเน็ตข้ามมา
0-5
แต้ม อยู่ที่0-5เสิร์ฟไม่ข้ามครับ
กาแฟเทคนิคได้แต้ม6-0
โอ้แต้มไปแล้วฮะ
หยุดครับตะกร้อเข้าสนามนะครับ ส่งได้ครับ
6-0ไปช่องขวาดูดิครับเปิดไม่ได้ครับสุสานคนเป็นไอ้สุสานในฝันนะโอ้โหเราก็ติด นิยายรุ่นเก่านะสุสานคนเป็นแต่วันนี้มาในนามทีมสุสานในฝันครับ
7-0
แต้มไปแล้วครับ7-0โอ้โหแบบ เขาเรียกอะไรดีฮะฝีมือนี่
กาแฟเทคนิคได้แต้ม
กาแฟเทคนิค เล่นคุมนะครับเล่นคุมเกมนะครับแบบนี้
8-0
เนี่ยแหละครับประสบการณ์ความเก่าฮะ ตัดหยอดครับจนนั้นเปิดไม่ได้ต้องชงเองแตะหยอดตรงนี้
สุสานในฝันได้แต้ม
มาแล้วครับแต้มแรกสำหรับสุสานในฝัน
1-8
แต้มอยู่ที่1-8ครับเสิร์ฟมาหน้าขวาจันเปียกเปิดไม่ดีชงมาลูกนี้
เสียลูกอ้อม
โอ้โห
สุสานในฝันได้แต้ม
กรรมการบอกเป็นลูกอ้อมครับเป็นแต้มให้ทีมสุสานในฝัน
2-8ทีมสุสานในฝันโดนตะข่ายนะครับ
โอ้ลูกนี
กาแฟเทคนิคได้แต้ม
้ฟาวเจ้าแนทครับ ไปโดนตะข่ายนะฮะเป็นแต้มของกาแฟ เทคนิคครับ
2-9
ลูกนี้เสิร์ฟออกหลังเป็นแต้ม
กาแฟเทคนิคได้แต้ม
ของกาแฟเทคนิคโอ้โหขึ้นนำไปหลายช่วงตัวแล้วครับ10-2
หยุดครับ ทีมสุสานในฝันขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น
สุสานในฝันเปลี่ยนเอาผู้เล่นตำแหน่งแบ็ค
10-2
ลงมานะครับ โอ้โหลูกนี้ดูสิครับตัดหยอด
กาแฟเทคนิคได้แต้ม 11-2
11-2ช่องซ้ายลูกนี้เจ้านนท์ก็เปิดไม่ได้ครับดูดิฮะ12-2ถ้าอย่างบ้านๆเราก็ถือว่า
กาแฟเทคนิคได้แต้ม 12-2
ค่อนข้างจะไม่ค่อนข้างนะฮะขาดแล้วนะครับโอ้โห
กาแฟเทคนิคได้แต้ม
ไม้เดียวครับเสิร์ฟเอส3แต้มนะฮะสักซ้ายนะครับดูดิครับฝีไม้ลายมือขนาดไหนฮะนี่ระดับ แบ็ค50เดินสายเลยนะครับเจ้าสักซ้ายครับ
2-3กาแฟเทคนิคได้แต้ม ผู้เล่นทีมสุสานในฝันแต้มโดยเกม
เอาละครับเตรียมปิดเซตแล้วครับกาแฟเทคนิคอีกแต้มเดียวจะเกม
2-4
ลูกนี้เปิดนิ่มๆตีหัวเบาๆเอาละฮะ ยังตีหัวแก้ไขได้อยู่ครับสุสานคนในฝัน
สุสานในฝันได้แต้ม
สวัสดีครับน้องกายพะเยาหนาวยังนะ ก็ไม่ถึงกับหนาวมากนะครับอากาศ อยู่ในระยะเย็นสบายครับเย็นสบายโอ้โหบรรยากาศดีมากฮะอยู่ริมกวานเลยครับสนาม
3-14
ลูกนี้จับธง เรียบร้อยครับปิดเซต
เกม
ผลการแข่งขันทีมกาแฟเทคนิคเอาชนะทีมสุสานในฝันไปด้วยสกอร์ 2-0 เซตครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่ 2 ทีมกาแฟเทคนิคเป็นฝ่ายชนะทีมสุสานในฝันด้วยสกอร์